สวัสดีครับทุกคนก็อยู่ผมนะครับย่าก็คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราจะมาพูดถึง story แมวที่ทุกคนเห็นอยู่นะตรงนี้ครับ แมวตัวนี้นะครับเป็นแมวตัวแรกนะครับที่ผมเขาเรียกว่าใช้แบบว่าเงินในการนำน้องมาเลยนะครับผมเนี่ยมีแมวกันด้วยกันทั้งหมดแต่ก่อนหน้านี้นะมี5ตัวนะครับทุกตัวที่เลี้ยงอยู่นะครับเป็นแมวจรที่เก็บมาจากข้างบ้านบ้างเป็นแมวของคนรู้จักบ้างเป็นแมวเก่าของแม่บ้างนะครับทุกตัวล้วนแต่ฟรีครับไม่ได้เสียตังค์ในการเอามาเลยแต่เสียค่าอาหารต่างๆมากมายนะครับเลี้ยงอย่างดีกินอย่างดีฮะทุกคนบอกเลยก็ตัวนี้นะครับเป็นแมวตัวแรกแล้วผมคิดว่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ผมจะทำการเขาเรียกว่าใช้เงินในการนั้นน้องมานะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสายพันธุ์แมวเท่าไหร่นะครับเลี้ยงแมวยังไงก็ได้แมวฟรีไม่ฟรีเลี้ยงได้หมดแต่แบบคือผมมีความชอบมันตรงที่แบบผมเคยดูคลิปของพี่เจมส์สกิททีวีผมชอบแมวนี้ตรงที่แบบมันเอ๋อหน้ามันเอ๋อทุกคนไปดูคลิปพี่เจมส์สกิททีวีที่แบบแกเล่นกับแมวแล้วผมรู้สึกว่าแม่งชอบมากเลยพันธุ์นี้ก็เลยศึกษาว่ามันคือแมวอะไรแล้วมันก็คือแมวถ้าไม่ผิดพลาดไปนะครับมันก็คือพันธุ์ exotic นะครับหน้ามันจะมีเอกลักษณ์มากก็คือหน้ามันหักครับดูเหมือนโดนต่อยอ่ะเหมือนแบบโดน10 ล้อชนอ่ะชนแล้วหนีอะไรประมาณเนี้ยปล่อยกูก็จะกินอาหาร <laughs> ซึ่งน่ารักมากครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอแนะนำทุกคนให้รู้จักก่อนสำหรับตัวนี้นะครับชื่อว่าทาโร่ก็เป็นแมว
Exotic ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า story ของแมวตัวนี้เป็นยังไงกว่าจะมาอยู่ณตรงนี้ทุกคนได้เห็นและเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักน้องให้มากขึ้นนะครับไปดูก่อนว่าตอนมันมายังไงนะ แรกเริ่มเดิมทีนะครับผมได้เสาะหาเจ้าน้อง Exotic เนี่ยจากหลากหลายที่นะครับทั้งแฟนเพจ Facebook กลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่ม LINE แล้วก็ไปเจอน้องในแฟนเพจ Facebook นะครับแฟนเพจหนึ่งแล้วรู้สึกถูกโฉลกมากถูกชะตามากก็เลยตัดสินใจนะครับทำการจองน้องนะครับแต่ยังไม่สามารถเอาน้องมาได้เพราะว่าต้องให้น้องครบ3เดือนก่อนถึงสามารถที่จะย้ายบ้านได้นะครับเราก็รออยู่ประมาณ1เดือนนะกว่าจะได้น้องมานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มาเลยนะครับพอครบ1เดือนนั้นเนี่ยหลังจากที่เราจ่ายมัดจำตอนแรกไปเนี่ยนะครับก็คุยกับเจ้าของเก่าว่าจะ เอายังไงส่งยังไงนัดรับยังไงก็ด้วยที่ว่าบ้านของเจ้าของเก่าเนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะครับถ้าไปรับก็คือผมต้องขี่รถกรุงเทพอ่ะผมต้องขี่กรุงเทพอ่ะด้วยที่ว่าผมยังขี่รถไม่แข็งนะครับไปกลับก็ราวๆ1,000 กว่าโลนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าขี่ไปเนี่ยผมกลัวมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรที่มันไม่คาดคิดอ่ะผมก็เลยตัดสินใจนะครับให้เจ้าของเก่าเนี่ยส่งน้องมาโดยการขนส่งทางอากาศหรือว่าคาโก้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ถามเจ้าของแล้วว่าการส่งแบบนี้เนี่ยมันอันตรายไหมอะไรยังไงไหมเพราะผมก็กลัวว่าน้องจะแบบว่าเขาเรียกว่าตายนั่นเองนะครับก็เจ้าของเก่าก็บอกว่าส่งมาเยอะแล้วไม่เคยมีปัญหานะครับด้วยที่ว่าเจ้าของเก่าบอกว่าส่งมาหลายตัวส่งมาเยอะแล้วนะครับผมก็เลยสบายใจขึ้นเยอะมากก็เลยให้เขาส่งแบบคาโก้มาแล้วผมก็ทำการขี่รถไปที่สนามบินใหญ่ใกล้เคียงนะครับก็พูดก่อนเลยว่าในจังหวัดระนองของผมเนี่ยนะครับมีสนามบินนะครับแต่ว่าไม่มีการส่งแบบคาโก้
อะไรวะน่ะ
ควร
ควรลา
คาโก้เนี่ยจะอยู่ในตามสนามบินที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับสนามบินระนองเนี่ยแค่ขึ้นลงขึ้นลงแค่นั้นครับนอกอื่นเนี่ยไม่มีก็เลยต้องขี่รถจากระนองเนี่ยนะครับไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปที่สนามบินสุราษฎร์ระยะทางกิโลวะ200กว่ากิโลเมตรนะครับขี่ไปอานี่สบายหน่อยฮะกรุงเทพไกลฮะตรงนี้ใกล้ๆพอขี่ไปถึงเนี่ยนะครับ
อากาศยานสุราษฎร์ธานี
เจ้าของเก่าบอกว่าน้องจะมาลงตอน 5:30 เนาะ 5:15 ประมาณนั้นนะครับเราก็ไปถึงก่อนประมาณ1ชั่วโมงเราก็เลยไปกินข้าวกันครับ
อะไรกินไง
กินข้าวเสร็จก็ใกล้จะ 5:30 แล้วเราก็ลงไปข้างล่างก็เกิดเหตุที่มันไม่คาดฝันขึ้นครับ ตอนนั้นเนี่ยมีพายุเขาเรียกว่าเป็นพายุไม่รู้เนาะแต่ค่อนข้างแรงมากท้องฟ้าสีแดงมากแล้วฝนตกฟ้าผ่านะครับทำให้เครื่องเนี่ยลงจอดช้านะครับดีเลย์กว่าปกติแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับจาก 5:30 ก็เกือบประมาณ 6 โมงถึงประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ 5:48 นะครับเครื่องลงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาน้องออกจากเครื่องได้เนื่องจากฝนตกหนักครับคือของมันจะเปียกสัมภาระมันจะเปียกนะครับก็เลยรออยู่พักใหญ่จนถึงราวๆ 6:30 นะครับแล้วก็ปรากฏเป็นวิดีโอนี้ขึ้นครับทุกคนตอนที่เจอน้องครั้งแรกเลยตอนเขาเข็นออกมาเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็ตามนั้นเลยครับทุกคนผมก็เดินหาใหญ่เลยว่าตัวไหนแล้วก็เจอนะครับแมวหน้าหักเป็นวินาทีแรกที่ได้เห็นทาโร่นะทุกคน
นวดแล้วนวด หมอนวดส่วนตัวครับหมอนวดส่วนตัว นี่นวดหมอนวด
และนี่ก็คือ story ทั้งหมดนะครับทั้งมวลกว่าจะมีไอ้เจ้าทาโร่ตัวนี้นะครับทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักน้องกันแต่ตอนนี้เนี่ยน้องง่วงมากแล้วเดี๋ยวเราให้น้องนอนก่อนนะครับน้องนอนไม่หลับเดินออกมาแล้วไหนบอกเราไม่หลับวะแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องเพิ่มกันนะครับนี่จี้จี้จี้ฮัลโหล หันมาดูกล้องหน่อย อย่างที่ แมวตัวนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่แปลกกว่าแมวตัวอื่นครับแมวตัวอื่นเนี่ยเวลาเราจับตรงคอเวลาจับตรงคอตรงเนี้ยมันไม่ร้องเว้ยแต่ตัวเนี้ยจับแค่นิดเดียวเองก็แบบงองแงแล้วทุกคนดูนะดูหน้ามันนะ <laughs> จับนิดเดียวเองเว้ยคือตัวอื่นอะเราจับแบบจับสามารถหิ้วได้เลยนะเวลาแม่แมวคาบลูกแมวมันก็จะคาบประมาณนี้นะทุกคนขี้งองแง เป็นตัวผู้นะครับลืมบอกไปน้องเป็นตัวผู้ซึ่งในอนาคตนะครับอยากมีหลานเหมือนกันซึ่งแม่พันธุ์มันก็เดี๋ยวผมให้ดูแฟนทาโร่มันนอนไปแล้วมันเป็นแมวที่แบบอยากนอนตรงไหนก็นอนไม่สนใจอะไรเลยคือมันง่วงตรงไหนมันก็จะนอนตรงนั้นนะครับซึ่งมันนิสัยมันแปลกอ่ะมันจะไม่เหมือนแมวปกติแมวบ้านนะครับแมวบ้านเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ละตัวไปเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยอ้อนคนแต่ถ้าเราเจอแมวบ้านตัวไหนที่อ้อนคนเนี่ยมันก็จะอ้อนคนหนักมากๆนะครับซึ่งมันก็ต้องลุ้นแจ็คพอตอีกเยอะแยะมากมายแมวแถวบ้านผมอะที่ยายผมเลี้ยงที่แม่ผมเลี้ยงก็อ้อนทุกตัวเลยแต่พอผมเลี้ยงทำไมมันไม่อ้อนผมก็ไม่เข้าใจนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าครับก็หลายๆคนอยากเห็นแม่แฟนของทาโร่ในอนาคตนะครับนี่ นี่คือแฟนทาโร่ในอนาคตนะครับผมสวยไหมเป็นนี้เป็นแมวที่ได้มาฟรีนะครับป้าที่ร้านข้าวที่ไปกินประจำให้มามันเกิดมาตอนนั้นประมาณ4ตัวมั้งแล้วก็ป้าให้มา1ตัวนะครับตัวนี้ชื่อว่าถุงเงินนะครับผมไม่มั่นใจว่าน้องเป็นแมวพันธุ์อะไรนะด้วยที่ว่าดูไม่ค่อยออกอ่ะใครรู้ก็บอกทีละกันนะครับนี่ตอนแรกมาวันแรกนะกลัวถุงเงินเนี่ยตัวเนี้ยแฟนเขาเนี่ยกลัว ไม่กล้าออกมาเลยทุกคนคือประมาณ 2-3 วันอะกลัวแล้วแบบเข้าไปแอบข้างหน้าของเตียงตรงเนี้ยครับมันจะเข้าได้เป็นช่องอยู่เนาะตรงเนี้ยเข้าไปแอบในนู่นอะหัวมุมตรงนู้นนะทุกคนอยู่ประมาณ3วันอะนอนอยู่แต่ก็คือออกมากินบ้างนะแต่ออกมาน้อยแต่ตอนเนี้ยร่าเริงมากแล้วแล้วก็ไม่กลัวแล้วนะครับดูหน้าดิ นี่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับอายุประมาณ6เดือนตัวอย่างใหญ่เลย6เดือนส่วนทาโร่อายุประมาณ3เดือนกว่าซึ่งมีอายุห่างกันครึ่งหนึ่งนะครับก็คือว่าห่างกันครึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้3นี่6เนาะก็ถ้าในอนาคตร่างกายแข็งแรงทั้งคู่แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันสามารถมีลูกกันได้ก็เดี๋ยวเราจะอาจจะได้ดูลูกของทาโร่นะครับเป็นแก๊งหน้าหักขนยาวอาจจะนะเพราะแม่พันธุ์ขนยาวอ่ะคือผมไม่ได้เลี้ยงไว้ขายหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่แบบว่าอยากให้มันมีแบบแก๊งหน้าหักเยอะๆตอนนี้มันกินไม่สนใจอะไรเลยมันเป็นอาหารตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เปลี่ยนเลยเดี๋ยวต้องเทอาหารมันทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอาหารให้น้องนะครับก็นะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมว exotic นะครับแบบนี้หน้าหักๆแบบนี้มันก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่นะสำหรับข้อดีที่ผมมองเห็นในตัวน้องก็คือน้องเป็นแมวที่ร่าเริงมากแล้วก็เป็นแมวที่คุ้นคนมากติดคนมากเวลานอนเนี่ยก็คือว่าจะขึ้นมานอนกับเราในห้องเลยนะครับมันอยู่ตรงคออยู่ตรงแขนอยู่ตรงหัวอยู่ทุกที่นะครับมันจะนอนกับเราเลยข้อดีก็เยอะแยะส่วนข้อเสียนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้น้องมันก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าแมวเป็นแมวที่ค่อนข้างอ่อนแอกว่าแมวปกติอ่อนแอกว่าแมวบ้านแล้วก็น้ำตาเนี่ยมันจะออกเยอะกว่าแมวปกตินะครับทำให้มีคราบน้ำตาและบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะเลือนตาได้เลยก็คือว่าเลือนได้นิดๆนะครับจะไม่เต็มลูกตาเหมือนแมวปกติที่แบบตาแป๋วอย่างนั้นใช่ไหมแต่ถ้ากลับกันมาเป็นแมวตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เต็มตานะครับถ้ามีขี้ตานะครับดังนั้นเราต้องทำความสะอาดให้น้องโดยใช้น้ำยาเช็ดน้ำตาของคนก็ได้นะครับที่แบบว่าอ่อนโยนหน่อยในการเช็ดนะครับแต่สำหรับของผมเนี่ยผมจะมีของแมวโดยเฉพาะแต่จริงๆผมว่าใช้ของคนแหละเวลาผมเล่นใช้มือเล่นกับมันมันจะกัดผมเว้ยทุกคนดูนะ ดูนะดูนะผมจะเอามือไปขย้ำมัน <coughs> ผมจะเอามือไปขย้ำมันดูมันกัดดูมันกัดผมดูมันกัดผมดูมันถีบแล้วมันถีบโคตรแรงเลย งำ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 ดูหน้ามันงับผมจี โอ้ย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  เบาๆ อาจจะเย็นนะผมจะไม่เล่นพุงมันแล้วผมจะอยู่นิ่งๆก่อนตอนนี้ ดูนะพอผมอยู่นิ่งมันจะเป็นแมวที่แบบหลับได้ทุกที่อุ้ยอุ้ยผมอยู่นิ่งแล้ว ผมจะอยู่นิ่งๆตอนนี้ผมจะดูนี่มันจะหลับไหม ทุกคนดูหน้ามันนะ แมวที่สามารถหลับได้ทุกที่ ทุกคนดูแผลที่ได้จากมันปะโอ้ยปล่อยก่อนปล่อยอุ้ยเจ็บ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  แล้วโคตรคมอ่ะเอาหลับแล้ว เอาถอนหายใจด้วย ทุกคนดูดิทุกคนดูแผลที่ได้จากมันครับเมื่อกี้ อันนี้คือแผลที่ได้จากแมวตัวนี้ทั้งหมดนะครับไอ้รอยยาวๆนั้นก็ จากน้องนะ บอกเลยเป็นแมวที่เล่นรุนแรงมากโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเจ้าทาโร่ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าใครชอบน้องอยากดูคลิปน้องอีกก็สามารถเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมและทาโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีการอัปเดตเติบโตหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูในอนาคตนะครับโตมาหน้ากวนตีนแน่นอนตัวนี้รับประกันเลยโอเคเจอกันคลิปวิดีโอหน้าขอตัวลาไปก่อนบาย